ダメだよここから先はうごめく闇の刻みさまよう消えた光の空。飛び立ちたいの羽ばたきたいひらひらひら舞う赤い蝶抜け出したいよ硬い殻を破り変わるあなたのために。
พ่อเนี่ยชอบทุบตีคุณแม่ คุณแม่น่ะก็ได้แต่ทนอยู่เงียบๆเท่านั้น พอพ่อเบื่อแม่แล้วเนี่ย ก็มาทุบตีพวกเราแทน นี่คือความจริงที่แกต้องยอมรับ พ่อชอบพูดทั้งหัวเราะเวลาทุบตีพวกเราเหมือนของเล่น ผมกับน้องเนี่ยยังเด็กมาก ก็ทำได้แค่ทนให้มันผ่านไปเท่านั้น หลังจากพวกเขาเลิกกันเนี่ย แม่ก็เริ่มคบกับผู้ชายที่อ่อนกว่า หลังจากนั้นเนี่ย แม่ก็เลิกกลับบ้าน น้องอ่ะก็ได้แต่ร้องไห้เพราะความเหงา ตอนที่สอง เชือก
แหมแหมกินมุมมามจริงๆเลยนะ แบบนี้คงเก็บกวาดลำบากสินะ ขอเวลาหน่อยได้หรือเปล่า จะขอคุยเรื่องสัตว์ประหลาดนั่นหน่อยนะ ฉันชื่อมาเรียเป็นนักวิจัย ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ศพนั่นเดี๋ยวทางนี้จะจัดการให้เอง ไม่ทำให้เกิดความวุ่นวายหรอก
ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้นสักหน่อยนะ แล้วเจ้านั่นน่ะมันตัวอะไรกันแน่
ก็รู้สึกเห็นใจอยู่หรอก แต่คงต้องลืมเรื่องคุณน้องสาวไปเท่านั้นสินะ เดี๋ยวทางนี้จะช่วยรับช่วงต่อให้เอง
ไม่มีทาง น้องสาวผมนะสำคัญที่สุดนะ
งั้นเหรอ ถ้างั้นลองไปเกลี้ยกล่อมคุณน้องสาวดูหน่อยไหมล่ะ ว่าจะยังจำเธอได้หรือเปล่า หรือเสียงเรียกของพี่ชายจะส่งไปถึงคุณน้องสาวหรือเปล่า
ฆ่าคน อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย ทำไมกันล่ะ ถ้าพี่จ๋าไม่เห็นเราในสภาพนี้แล้วแล้วก็
อยู่ไหม
พี่จ๋า
อยู่ไหม
อย่าเข้ามานะ หนูน่ากินคนพวกนี้ แต่มันยังไม่พอ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ยังไงยูเมะเนี่ยก็เป็นน้องสาวที่น่ารักของพี่ ไม่ว่ายังไงเนี่ยยูเมะก็เป็นน้องของพี่นะ เอาล่ะ กลับบ้านกันเถอะนะยูเมะ
พี่จ๋า มีความสุขจังเลย
ยูเมะ
พี่จ๋า
優しくされると切なくなる。冷たくされると泣きたくなる。誰より好きなのに。